จอร์จถอนหายใจยาวขณะเอนกายลงบนเก้าอี้ผ้าใบริมสระน้ำอันหรูหราของรีสอร์ทแสงแดดเจิดจ้าของไมอามี่สาดส่องลงมาสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับลมทะเลพัดเอื่อยๆนำพากลิ่นอายของน้ำทะเลและเสียงคลื่นซัดสาดมาเป็นระยะระยะเขาหลับตาพริ้มสูดหายใจเข้าลึกๆปล่อยให้ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างท่านชายวัย 65 ปีรูปร่างสูงโปร่งผมสีดอกเหล้าแซมขาวใบหน้าคมสันยังคง เขาความหล่อเหลาในอดีตริ้วรอยแห่งวัยปรากฏให้เห็นบ้างตรงหางตาและมุมปากรอยยิ้มอบอุ่นประดับอยู่บนใบหน้าเขาคือจอร์จสถาปนิกผู้ประสบความสำเร็จที่เพิ่งเกษียณตัวเองออกมาใช้ชีวิตอย่างอิสระหลังจากทุ่มเททำงานหนักมาทั้งชีวิตภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อ 5 ปีก่อนลูกๆต่างเติบโตและมีครอบครัวของตัวเองกันหมดจอร์จจึงตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยว เพื่อค้นหาความหมายใหม่ๆให้กับชีวิตและไมอามี่คือจุดหมายปลายทางในครั้งนี้เขาเลือกพักที่เดอะแอเชอร์รีสอร์ทหรูริมชายหาดที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามอลังการและบริการระดับ 5 ดาวจอร์จหวังว่าการพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศอันงามดมของทะเลและแสงแดด จะช่วยเยียวยาจิตใจและเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตหลังเกษียณของเขาได้บ้าง เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของผู้คนที่ กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานดังแว่วมาตามสายลมจอร์จลืมตาขึ้นมองภาพนั้นด้วยแววตาเหม่อลอยแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่เขากลับรู้สึกอ้างว้างและโดดเดี่ยวอย่างประหลาดความเหงาเริ่มคืบคลานเข้ามาเกาะกุมหัวใจ บางทีการมาที่นี่อาจไม่ใช่ความคิดที่ดีนักจอร์จคิดในใจพลางถอนหายใจอีกครั้งเขาหยิบหนังสือที่เตรียมมาอ่านฆ่าเวลาขึ้นมาเปิดดูแต่ก็ไม่มีสมาธิที่จะจดจ่อ กับตัวอักษรตรงหน้าความคิดของเขาล่องลอยไปถึงอดีตภาพของภรรยาผู้ล่วงลับและลูกๆที่เติบโตแยกย้ายกันไปมีครอบครัวของตัวเองผุดขึ้นมาในห้วงคำหนึ่งจอร์จหลับตาลงอีกครั้งพยายามสลัดความคิดฟุ้งซ่านเหล่านั้นออกไปจากหัวแต่ก็ไม่เป็นผลทันใดนั้นเสียงหวานใสของใครบางคนก็ดังขึ้นดึงเขาให้หลุดออกจากภวังค์ความคิดขอโทษนะคะไม่ทราบว่าเก้าอี้ตัวนี้มีคนนั่งหรือเปล่าคะ จอร์จลืมตาขึ้นมองไปยังต้นเสียงหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอสวมชุดเดรสสีขาวพลิ้วไหวเข้ากับบรรยากาศ ริมทะเลผมสีน้ำตาลยาวสอยายขับเน้นใบหน้ารูปไข่ดวงตาสีเขียวมรกตเป็นประกายริมฝีปากอิ่มเอิบแย้มยิ้มอย่างเป็นมิตรเธอช่างงดงามราวกับภาพวาด ไม่มีครับเชิญนั่งได้เลยจอร์จตอบอย่างสุภาพรู้สึกประหม่าเล็กน้อยที่ถูกจ้องมองด้วยสายตาเป็นประกายคู่นั้นหญิงสาว ขยับเก้าอี้ผ้าใบที่อยู่ข้างๆเขาให้หันหน้าเข้าหากันก่อนจะทรุดตัวลงนั่งอย่างสง่างามฉันอิซาเบลล่าค่ะเธอเอ่ยแนะนำตัวยินดีที่ได้รู้จักครับผมจอร์จเขาตอบกลับคุณมาพักผ่อนที่นี่เหรอคะอิซาเบลล่าถามขึ้นทำลายความเงียบครับผมเพิ่งเกษียณก็เลยอยากมาเที่ยวพักผ่อนหาอะไรใหม่ๆทำจอร์จตอบพลางยิ้มบางๆแล้วคุณล่ะครับ ฉันเป็นจิตรกรค่ะมาที่นี่เพื่อหา แรงบันดาลใจใหม่ๆในการวาดภาพอิซาเบลล่าตอบพลางทอดสายตามองออกไปยังท้องทะเลสีครามเบื้องหน้า ทะเลที่นี่สวยมากเลยนะคะเหมาะกับการวาดรูปจริงๆใช่ครับสวยมากจอร์จเอ่ยเห็นด้วยรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจอย่างประหลาดที่ได้พูดคุยกับหญิงสาวผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นคนนี้บทสนทนาของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่นพวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆของกันและกันจอร์จเล่าเรื่องชีวิต การทำงานในฐานะสถาปนิกประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาทั้งสุข และทุกข์อิซาเบลล่าเล่าเรื่องราวการเดินทางเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจในฐานะจิตรกรอิสระเธอเล่าถึงความฝันความหลงใหลและความท้าทายในการสร้างสรรค์รับผลงานศิลปะแม้จะเพิ่งรู้จักกันแต่ทั้งคู่กลับรู้สึกคุ้นเคยและเข้าใจกันอย่างน่าประหลาดพวกเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันทั้งความรักในศิลปะความหลงใหลใน การเดินทางและความโหยหาใครสักคนที่เข้าใจและพร้อมจะแบ่งปันเรื่องราวต่างๆในชีวิตเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัวแสงแดดเริ่มอ่อนแรงลงท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีสมอชมพูบรรยากาศโรแมนติกเริ่มก่อตัวขึ้นรอบๆตัวพวกเขาพระอาทิตย์ตกที่นี่สวยจังเลยนะคะอิซาเบลล่าเอ่ยขึ้นพลางหันไปยิ้มให้จอร์จใช่ครับสวยมากเหมือนภาพวาดเลยจอร์จตอบฉันอยากวาดภาพนี้เก็บไว้จัง อิซาเบลล่าพึมพำผมว่าคุณต้องวาดออกมาได้สวยมากแน่ๆจอร์จเอ่ยชมขอบคุณค่ะอิซาเบลล่ายิ้มเขินความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่ไม่ได้อึดอัดกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกพิเศษบางอย่างที่ยากจะอธิบายจอร์จรู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานเขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งความรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าผสมปนเปกันอยู่ในอกเขาไม่กล้าสบตา อิซาเบลล่าตรงๆได้แต่แอบชำเลืองมองเธอเป็นระยะระยะอิซาเบลล่าเองก็รู้สึกไม่ต่างกันเธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้จอร์จเขามีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดเธออย่างประหลาดทั้งคู่ต่างสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างระหว่างกันแต่ก็ยังลังเลที่จะก้าวข้ามเส้นแบ่งของความสัมพันธ์ คือจอร์จเอ่ยขึ้นอย่างตะกุกตะกักคะ อิซาเบลล่าหันมามองเขาด้วยแววตาสงสัยคือ ผมจอร์จพูดไม่ออกเขาไม่รู้จะพูดยังไงความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาในใจจนยากที่จะเรียบเรียงเป็นคำพูด คุณจอร์จมีอะไรหรือเปล่าคะ อิซาเบลล่าถามอีกครั้งจอร์จสูดหายใจเข้าลึกๆรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีคือผมรู้สึกดีมากที่ได้รู้จักคุณเขาพูดออกไปในที่สุดอิซาเบลล่ายิ้มกว้างฉันก็รู้สึกดีมากเช่นกันค่ะที่ได้รู้จักคุณคุณอยากไปเดินเล่นริมชายหาดด้วยกัน ไหมครับจอร์จเอ่ยชวนยินดีค่ะอิซาเบลล่าตอบรับทันทีทั้งคู่ลุกขึ้นจากเก้าอี้ผ้าใบเดินเคียงคู่กันไปตามชายหาดที่ทอดยาวสุดสายตาแสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้าท้องฟ้าแต่งแต้มไปด้วยสีสันตระการตาบรรยากาศช่างโรแมนติกและเป็นใจ พวกเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกพิเศษบางอย่างที่กำลังเบ่งบานในหัวใจค่ำคืนนั้นทั้งสองใช้เวลาพูดคุยแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันอย่างออกรสอิซาเบลล่าเล่าให้จอร์จฟังถึงชีวิตของเธอหลังจากการหย่าร้างเธอเปิดเผยว่าเธอรู้สึกโดดเดี่ยวและเคว้งคว้างการเดินทางครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการเยียวยาจิตใจและค้นหาความหมายใหม่ๆ ให้กับชีวิตจอร์จเองก็เปิดเผยความรู้สึกของเขาเช่นกันเขาเล่าถึงความเหงาที่ต้องเผชิญหลังจากภรรยาเสียชีวิตลูกๆต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเองเขา รู้สึกเหมือนชีวิตขาดสีสันและความมีชีวิตชีวาการได้พบกับอิซาเบลล่าทำให้เขารู้สึกเหมือนได้พบกับแสงสว่างใหม่ ในชีวิตทั้งคู่ต่างเห็นอกเห็นใจกันและกัน พวกเขารู้สึกเหมือนได้พบกับเพื่อนที่เข้าใจ และพร้อมจะรับฟังความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว พวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันทุกๆวัน พวกเขาจะนัดเจอกันที่ล็อบบี้ของโรงแรมจากนั้นก็จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยกันพวกเขาไปเดินเล่นริมชายหาดว่ายน้ำในสถานอาหารเย็นในร้านอาหารหรูและพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆของกันและกันอย่างไม่รู้เบื่อจอร์จรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีชีวิตชีวาอิซาเบลล่าทำให้เขายิ้มได้หัวเราะได้และลืมความเหงาที่เคยเกาะกุมจิตใจไปจนหมดสิ้นอิซาเบลล่าเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึกอบอุ่นและ ปลอดภัยเมื่ออยู่กับจอร์จเขามีเสน่ห์อ่อนโยนและให้เกียรติเธอเสมอที่สำคัญเขาเข้าใจเธอและพร้อมที่จะรับฟังเธอในทุกๆเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งทานอาหารเย็นด้วยกันในร้านอาหารริมทะเลจอร์จก็ตัดสินใจที่จะสารภาพความในใจกับอิซาเบลล่าอิซาเบลล่าจอร์จเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเขาจริงจังคะอิซาเบลล่า เงยหน้าขึ้นจากจานอาหารสบตาเขาด้วยแววตาใสซื่อผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณจอร์จพูดหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอกเรื่องอะไรเหรอคะอิซาเบลล่าถามสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยจอร์จสูดหายใจเข้าลึกๆรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณเขาพูดออกไปในที่สุดอิซาเบลล่าเบิกตากว้างใบหน้าของเธอแดงก่ำเธอไม่คิดว่าจอร์จจะสารภาพรักกับเธอคุณพูดจริงเหรอคะเธอถามน้ำเสียงของเธอสั่นเครือจริงสิครับ ผมรู้ว่ามันอาจจะเร็วเกินไป แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆจอร์จตอบเขาสบตาเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจฉันก็อิซาเบลล่าพูดไม่ออก เธอเองก็รู้สึกดีกับจอร์จเช่นกัน แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนั้นคือความรักหรือไม่คุณไม่จำเป็นต้อง ตอบอะไรผมตอนนี้ก็ได้ผมแค่อยากให้คุณรู้ความรู้สึกของผมจอร์จพูดเขาเข้าใจดีว่าอิซาเบลล่ายังต้องการเวลาขอบคุณนะคะจอร์จฉันซาบซึ้งใจมากจริงๆอิซาเบลล่าตอบเธอยื่นมือไปจับมือจอร์จฉันเองก็รู้สึกดีกับคุณมากเช่นกันแต่ฉันยังสับสนอยู่ฉันขอเวลาคิดทบทวนดูก่อนได้ไหมคะ ได้สิครับผมรอได้จอร์จตอบเขายิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนหลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปพวกเขายังคงไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนเดิม แต่บรรยากาศระหว่างทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความอึดอัดอิซาเบลล่าพยายามหลีกเลี่ยงการสบตากับจอร์จส่วนจอร์จก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากเขากลัวว่าคำพูดของเขาจะทำให้อิซาเบลล่าอึดอัดใจความเงียบเข้าปกคลุมระหว่างทั้งคู่ความสัมพันธ์ที่เคยหวานชื่นเริ่มจืดจางลงจนกระทั่งวันหนึ่งอิซาเบลล่า ตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์เธอมาหาจอร์จที่ห้องพักจอร์จฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเธอพูดน้ำเสียงของเธอเรียบเฉยเรื่องอะไรเหรอจอร์จถามสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลฉันคิดว่าเราควรหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ดีกว่าอิซาเบลล่าพูดเธอหลุบตาลงต่ำไม่กล้าสบตาเขาทำไมล่ะจอร์จถามหัวใจของเขาหล่นวูบฉันยังไม่พร้อมที่จะมี ความสัมพันธ์ใหม่ อิซาเบลล่าตอบน้ำตาของเธอเริ่มไหลริน ฉันขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกผมเข้าใจ จอร์จตอบทั้งๆที่ในใจของเขารู้สึกเจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด ขอบคุณนะคะจอร์จคุณเป็นคนดีมาก ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะเจอคนที่คู่ควรกับคุณ อิซาเบลล่าพูด เธอโผล่เข้ากอดจอร์จลาก่อนนะคะ พูดจบเธอก็ผละออกจากอ้อมกอดของเขาแล้ว เดินจากไป อย่างรวดเร็วจอร์จยืนมองตามแผ่นหลังของเธอจนลับสายตาน้ำตาของเขาไหลรินออกมาอย่างห้ามไม่อยู่เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถลางทลายลงมาตรงหน้าความฝันที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับอิซาเบลล่าพังทลายลงไปในพริบตาหลังจากที่อิซาเบลล่าจากไปจอร์จก็จมอยู่กับความเศร้าเขาเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องพักไม่ยอมออกไปไหนไม่ยอมพูดจากับใครความมีชีวิตชีวา ของเขาหายไปจนหมดสิ้นเขากลายเป็นคนละคนกับจอร์จคนเดิมจอร์จบาร์เทนเดอร์หนุ่มที่คอยให้บริการที่บาร์ริมสระน้ำสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปเขาเข้ามาทักทายพูดคุยถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงแต่จอร์จก็เอาแต่เงียบไม่ยอมปริปากพูดอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งจอห์นตัดสินใจที่จะพูดตรงๆกับจอร์จคุณจอร์จครับ ผมรู้ว่าคุณกำลังเสียใจเรื่องคุณอิซาเบลล่าจอห์นพูด แต่คุณจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้าแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะจอร์จถามน้ำเสียงของเขาแหบแห้งคุณต้องลุกขึ้นสู้สิครับคุณต้องเข้มแข็งคุณยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำในชีวิตจอห์นพูดฉันไม่เหลืออะไรแล้วอิซาเบลล่าคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันจอร์จพูดน้ำตาของเขาไหลรินออกมาอีกครั้งไม่จริงหรอกครับคุณยังมีตัวคุณ คุณยังมีตัวคุณเองคุณยังมีพรสวรรค์คุณยังมีความสามารถคุณอย่าลืมสิครับว่าคุณเป็นใครคุณคือจอร์จสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จคุณคือแรงบันดาลใจให้กับคนมากมายจอห์นพยายามพูดให้กำลังใจคุณลองมองดูรอบๆตัวคุณสิครับคุณมาที่นี่เพื่อพักผ่อนเพื่อหาความสุขแต่คุณกลับเอาแต่จมอยู่กับความทุกข์คุณลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆดูบ้างสิครับออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำผมเชื่อว่าคุณจะกลับมามีความสุขได้อีกครั้งคำพูดของจอห์นทำให้จอร์จฉุกคิดขึ้นมาได้ เขาหันไปมองรอบๆตัว ห้องพักที่เคยกว้างขวางกลับดูอึดอัดคับแคบเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกมาหลายวันแล้วแสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาสายลมเอื่อยๆพัดโชยกลิ่นหอมของดอกไม้เขาเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นภายในจิตใจคุณพูดถูกจอห์น ผมต้องลุกขึ้นสู้ผมต้องเข้มแข็งจอร์จพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้นขอบคุณมากนะที่เตือนสติผม ด้วยความยินดีครับคุณจอร์จผมดีใจที่เห็นคุณกลับมาสดใสได้อีกครั้งจอห์นยิ้มอย่างดีใจว่าแต่คุณพอจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้ผมได้บ้างไหมครับ จอร์จถามแน่นอนครับที่ไมอามี่มีอะไรให้ทำมากมายคุณชอบงานศิลปะใช่ไหมครับ ที่นี่มีอาร์ตแกลเลอรี่ดีๆเยอะเลยนะครับย่านวินวูวอสก็เป็นที่นิยมมากมีกราฟฟิตี้สวยๆ ให้ชมเต็มไปหมดหรือถ้าคุณชอบดนตรีที่นี่ก็มีคลับแจ๊สหลายแห่ง ผมว่าคุณน่าจะชอบนะครับจอห์นแนะนำอย่างกระตือรือร้นฟังดูน่าสนใจดีนะขอบใจมากจอห์นจอร์จยิ้มในใจเริ่มรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ออกไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆหลังจากวันนั้นจอร์จก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเขาเริ่มต้น ด้วยการไปเยี่ยมชมอาร์ตแกลเลอรี่ต่างๆในเมืองเขาได้พบกับศิลปินมากมาย และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับงานศิลปะเขาเดินชมกราฟฟิตี้ที่วิวูวอสและรู้สึกทึ่งในความสวยงาม และความคิดสร้างสรรค์ของผลงานเหล่านั้น เขาไปนั่งฟังเพลงแจ๊สที่คลับเล็กๆแห่งหนึ่ง และรู้สึกผ่อนคลายไปกับเสียงดนตรีที่ไพเราะจอร์จเริ่มกลับมายิ้มได้หัวเราะได้เขารู้สึกเหมือนได้ ปลดปล่อยตัวเองจากความเศร้าที่เคยเกาะกุมจิตใจเขาเริ่มมองเห็นความสวยงามของสิ่งต่างๆรอบตัวและรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีวันหนึ่งขณะที่จอร์จกำลังเดินเล่นอยู่ริมชายหาดเขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งโดยบังเอิญเธอกำลังนั่งวาดรูปอยู่บนผืนทรายจอร์จหยุดมองดูเธอวาดรูปด้วยความสนใจภาพที่เธอวาดเป็นภาพพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากวาดรูปสวยจัง เลยนะครับจอร์จเอ่ยชมหญิงสาวเงยหน้าขึ้นจากภาพวาดเธอมีใบหน้าที่งดงามดวงตากลมโตเป็นประกาย ริมฝีปากอิ่มเอิบแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานขอบคุณค่ะเธอตอบคุณชอบวาดรูปหรือครับ จอร์จถามใช่ค่ะฉันชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กแล้วหญิงสาวตอบผมก็ชอบศิลปะเหมือนกันผมเคยเป็นสถาปนิกจอร์จพูด จริงเหรอคะฉันก็สนใจเรื่องสถาปัตยกรรม เหมือนกันค่ะหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันอย่างถูกคอพวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับงานศิลปะสถาปัตยกรรมและเรื่องราวต่างๆในชีวิตจอร์จรู้สึกประทับใจในความสดใสร่าเริงและความคิดสร้างสรรค์ของหญิงสาว ส่วนหญิงสาวก็รู้สึกชื่นชมในความอบอุ่นอ่อนโยนและประสบการณ์ชีวิตที่โชกโชนของจอร์จเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วทั้งคู่ รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานพวกเขานัดเจอกันอีกในวันต่อมาและวันต่อต่อไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วพวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันจอร์จรู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่กับหญิงสาวเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเธอเติมเต็มชีวิตของเขาด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มและความสดใสจอร์จรู้ตัวว่าเขาตกหลุมรักหญิงสาวเข้าแล้ว แต่เขาก็ยังลังเลที่จะสารภาพความในใจออกไปเขากลัวว่าเธอจะปฏิเสธ และเขาก็ไม่อยากสูญเสียเธอไปเหมือนกับที่เคยสูญเสียอิซาเบลล่าจนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งดินเนอร์ด้วยกันในร้านอาหารริมทะเลจอร์จก็ตัดสินใจที่จะรวบรวมความกล้าสารภาพความในใจกับหญิงสาวมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะทำไมทำหน้าเครียดจัง หญิงสาวถามขึ้นเมื่อสังเกตเห็น สีหน้าที่เปลี่ยนไปของจอร์จคือผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณจอร์จพูดหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เรื่องอะไรเหรอคะหญิงสาวถามสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยจอร์จสูดหายใจเข้าลึกๆผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณเขาพูดออกไปในที่สุดหญิงสาวเบิกตากว้างใบหน้าของเธอแดงก่ำเธอไม่คิดว่าจอร์จจะสารภาพรักกับเธอคุณ พูดจริงเหรอคะ เธอถาม น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ จริงสิครับผมรู้ว่ามันอาจจะเร็วเกินไปแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆและครั้งนี้ผมจะไม่ลังเลที่จะพูดมันออกไปจอร์จตอบเขาสบตาเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะหญิงสาวพูด น้ำตาแห่งความสุขเอ่อล้นออกมาจากดวงตาของเธอ จอร์จยิ้มกว้างเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ สว่างไสวขึ้นมาในทันทีเขายื่นมือไปจับมือหญิงสาว แต่งงานกับผมนะ เขาพูดหญิงสาวพยักหน้าทั้งน้ำตาตกลงค่ะฉันจะแต่งงานกับคุณเธอตอบทั้งคู่โผเข้ากอดกันจูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางแสงจันทร์และเสียงคลื่นที่สาดซัดเข้าหาฝั่งพวกเขารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกันและให้โอกาสพวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ ในครั้งนั้นจอร์จและหญิงสาวคนรักของเขาก็แต่งงานกันทั้งคู่ย้ายกลับไปนิวยอร์ก และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขามักจะหาเวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆด้วยกันเสมอจอร์จกลับมาทำงานที่เขารักอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนเขาแบ่งเวลาให้กับงานและครอบครัวอย่างสมดุลส่วนคนรักของเขาก็ยังคงทำงานศิลปะที่เธอรักต่อไปเธอเปิดแกลเลอรี่ เล็กๆเป็นของตัวเองและประสบความสำเร็จอย่างมากจอร์จรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาขอบคุณอิซาเบลล่าที่ทำให้เขาได้รู้จักกับความรักที่แท้จริงขอบคุณจอห์นที่คอยเตือนสติให้เขาลุกขึ้นสู้และขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้พบกับหญิงสาวผู้เป็นรักแท้และคนสุดท้ายของเขาจอร์จใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขกับคนที่รักรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงและครอบครัว ที่อบอุ่นเขาไม่เคยลืมช่วงเวลาที่ไมอามี่ช่วงเวลาที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับใครก็ได้ไม่เว้นแม้แต่กับคนที่มีอายุต่างกันมากอย่างเขากับอิซาเบลล่าและแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ได้ลงเอยกับเธอแต่เธอก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้พบกับรักแท้และมีความสุขกับชีวิตได้อย่างแท้จริงความทรงจำเกี่ยวกับอิซาเบลล่ายังคง แจ่มชัดอยู่ในใจของจอร์จเสมอเขาเก็บรักษามันไว้ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจทุกครั้งที่นึกถึงเธอเขาก็อดที่จะยิ้มไม่ได้เธอเปรียบเสมือนบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เขารู้จักปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่จอร์จในวัย 75 ปีนั่งอยู่บนระเบียงบ้านพักตากอากาศริมทะเลมองดูลูกๆและหลานๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานบนชายหาดรอยยิ้มแห่งความสุขอันเปี่ยมล้น ปรากฏบนใบหน้าของเขาชีวิตนี้ช่างแสนสั้นแต่ก็งดงามและคุ้มค่าเขาได้ทำในสิ่งที่รักได้อยู่กับคนที่รักและได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฝันจอร์จหลับตาพริ้มปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายลมเสียงคลื่นและเสียงหัวเราะของเด็กๆเขารู้สึกสงบและเป็นสุขอย่างแท้จริงขอบคุณนะอิซาเบลล่าเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆขอบคุณสำหรับทุกอย่างวันหนึ่งขณะที่จอร์จกำลัง เดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะเขาเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งมองดูเด็กๆเล่นกันอย่างมีความสุขจอร์จเดินเข้าไปหาชายชราคนนั้นและนั่งลงข้างๆสวัสดีครับจอร์จทักทายสวัสดีครับชายชราตอบอากาศดีนะครับวันนี้จอร์จพูดใช่ครับอากาศดีมากชายชราตอบผมชื่อจอร์จครับจอร์จแนะนำตัวผมชื่อวิลเลียมครับชายชราตอบทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันถูกคอพวกเขาแลกเปลี่ยน เรื่องราวต่างๆของกันและกันจอร์จเล่าเรื่องราวความรักของเขากับอิซาเบลล่าและการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตหลังเกษียณส่วนวิลเลียมก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเขาการสูญเสียภรรยาและการที่เขาต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวทั้งคู่ต่างเห็นอกเห็นใจกันและกันพวกเขารู้สึกเหมือนได้พบกับเพื่อนที่เข้าใจและพร้อมจะรับฟังคุณจอร์จโชคดีนะครับที่ได้เจอ กับความรักที่แท้จริงแม้ว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะไม่ได้ลงเอยกับเธอแต่เธอก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้คุณได้พบกับความสุข วิลเลียมพูด ใช่ครับผมโชคดีมากจริงๆ จอร์จตอบ ผมเองก็เคยมีความรักที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เธอจากผมไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของผมจะเป็นยังไงต่อไป วิลเลียมพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย คุณวิลเลียมต้องเข้มแข็งนะครับชีวิตยังมี อะไรอีกมากมายให้คุณค้นหาคุณยังมีเพื่อนมีครอบครัว และมีความทรงจำดีๆมากมาย จอร์จพูดให้กำลังใจ ขอบคุณครับคุณจอร์จคุณพูดถูกผมต้องเข้มแข็งและใช้ชีวิตต่อไป วิลเลียมพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้น เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะครับ จอร์จพูดพร้อมกับยื่นมือไปหาวิลเลียม ยินดีครับ วิลเลียมตอบพร้อมกับจับมือจอร์จทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนสนิทกันพวกเขา มักจะนัดเจอกันที่สวนสาธารณะแห่งนี้ เป็นประจำและใช้เวลาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆของกันและกันบางครั้งพวกเขาก็ชวนกันไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่นไปดูหนังฟังเพลง หรือเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์จอร์จรู้สึกดีใจ ที่ได้รู้จักกับวิลเลียมมิตรภาพครั้งใหม่นี้ช่วยเติมเต็มชีวิตของเขาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่วนวิลเลียมก็รู้สึกขอบคุณจอร์จที่ทำให้เขากลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปหลายปีผ่านไปจอร์จในวัย 80 ปีเสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักของเขาเขาจากไปพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าท่ามกลางความรัก และความอาลัยของครอบครัวและเพื่อนฝูงวิลเลียมรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของจอร์จเขารู้สึกเหมือนสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยได้รู้จักกับจอร์จมิตรภาพอัน งดงามระหว่างทั้งคู่จะยังคงตราตรึงอยู่ในใจของวิลเลียมตลอดไปหลังจากงานศพของจอร์จวิลเลียมได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขากลับรู้สึกเข้มแข็งและพร้อมที่จะเผชิญกับความโดดเดี่ยวเขารู้ว่าจอร์จคงอยากให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาจึงพยายามทำตามคำสอนของจอร์จโดยการออกไปพบปะผู้คนทำกิจกรรมต่างๆและช่วยเหลือผู้อื่นวิลเลียม ได้เข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุเขาได้พบปะกับผู้คนมากมาย และได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นร้องเพลงเต้นรำเล่นเกมและท่องเที่ยววิลเลียมรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชมรมนี้เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเขาได้รู้จักกับหญิงม่ายคนหนึ่งในชมรมทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันถูกคอและพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นคู่รักกันในที่สุดวิลเลียมรู้สึก ขอบคุณจอร์จที่ทำให้เขาได้พบกับความสุขอีกครั้งเขาเชื่อว่าจอร์จคงจะดีใจที่เห็นเขามีความสุขและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายวิลเลียมใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขกับคนรักใหม่รายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงและสมาชิกในชมรมพวกเขาต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันและสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันมากมายวิลเลียมรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาขอบคุณจอร์จที่ ทำให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความรักมิตรภาพและการใช้ชีวิตวิลเลียมจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ในวัย 90 ปีเขาได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและทิ้งเรื่องราวอันน่าประทับใจไว้ให้กับผู้คนรอบข้างเรื่องราวของจอร์จและวิลเลียมกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในชมรมผู้สูงอายุสมาชิกในชมรมต่างยกย่องทั้งคู่ให้เป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเปี่ยมด้วยความหมายแม้จะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว และความสูญเสียเรื่องราวของพวกเขายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักมิตรภาพ และความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับใครก็ได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามการครั้งหนึ่งนานมาแล้วณรีสอร์ทอันสวยงามริมชายหาดไมอามี่มีชายชราคนหนึ่ง นามว่าจอร์จเขาเป็นสถาปนิกผู้ประสบความสำเร็จที่เพิ่งเกษียณตัวเองจอร์จเดินทางมาพักผ่อน ที่นี่เพียงลำพัง หลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนลูกๆของเขาต่างก็เติบโตและแยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเองกันหมดจอร์จรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เขาหวังว่าการมาพักผ่อนที่นี่จะช่วยเยียวยาจิตใจ และเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของเขาได้บ้างวันหนึ่ง ขณะที่จอร์จกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ริมสระน้ำเขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีนามว่าอิซาเบลล่าเธอเป็นจิตรกรสาวสวย ที่เดินทางมาที่นี่เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการวาดภาพทั้งคู่เริ่มพูดคุยกัน และรู้สึกถูกชะตากันอย่างประหลาดพวกเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน ทั้งความรักในศิลปะความหลงใหลในการเดินทางและความโหยหาใครสักคนที่ เข้าใจและพร้อมจะแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันและพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ ของกันและกันอย่างไม่รู้เบื่อจอร์จรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีชีวิตชีวาอิซาเบลล่าทำให้เขายิ้มได้หัวเราะได้และลืมความเหงาไปจนหมดสิ้นอิซาเบลล่าเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึก อบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่กับจอร์จเขามีเสน่ห์อ่อนโยน และให้เกียรติเธอเสมอที่สำคัญ เขาเข้าใจเธอและพร้อมที่จะรับฟังเธอในทุกๆ เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นความรักแต่แล้ว วันหนึ่งอิซาเบลล่าก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เธอบอกจอร์จว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ และขอโทษเขาที่ทำให้เขาต้องเสียใจ จอร์จรู้สึกเสียใจมากที่ได้ยินอย่างนั้นแต่เขาก็เข้าใจและยอมรับการตัดสินใจของอิซาเบลล่า ทั้งคู่จากกันด้วยดีแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนรักกันแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากที่อิซาเบลล่าจากไปจอร์จก็เอาแต่เก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ยอมออกไปไหน ไม่ยอมพูดจากับใครเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมาตรงหน้าความมีชีวิตชีวาของเขาหายไปจน หมดสิ้นจอห์นบาร์เทนเดอร์หนุ่มประจำรีสอร์ทสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของจอร์จเขาจึงเข้าไปพูดคุย และให้กำลังใจ จอห์นบอกจอร์จว่าอย่าจมอยู่กับความเศร้าและควรลุกขึ้น สู้ใช้ชีวิตต่อไปจอร์จรู้สึกซาบซึ้งใจในคำพูดของจอห์นเขาจึงตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งเขาออกไปเที่ยวพบปะผู้คนและทำกิจกรรมต่างๆ จนในที่สุดเขาก็ได้พบกับ หญิงสาวคนใหม่และแต่งงานกันจอร์จกลับมามีความสุขอีกครั้งเขารู้สึกขอบคุณอิซาเบลล่าที่ทำให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความรักและการปล่อยวางและขอบคุณจอห์นที่คอยเตือนสติให้เขาลุกขึ้นสู้และใช้ชีวิตต่อไปเรื่องราวของจอร์จกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันแสดงให้เห็นว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับใคร ก็ได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม และยังสอนให้รู้ว่าแม้จะผิดหวังจากความรักก็อย่าจมอยู่กับความเศร้าจงลุกขึ้น สู้ใช้ชีวิตต่อไป และเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบกับความสุขอีกครั้ง เพราะความสุขอันแท้จริงนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอื่น แต่อยู่ที่ตัวเราเองว่าจะเลือกใช้ชีวิตอย่างไร จงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกการเริ่มต้นย่อมมีสิ่งดีๆรออยู่เสมอ